สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนป้าอ้อยสวัสดีเนาะค่ะป้าอ้อยสวัสดีจ้า เห็นแต่มือมือปุ้มๆสั้นๆกับพอเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าอ้อยจะตำส้มตำกินเนาะจ้ะ ซับก่อน แล้วก็อันนี้ย่านางเนาะจ้ะป้าอ้อยว่าจะซุปหน่อไม้กิน มื้อแลง คิดอยากซุปหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ แต่มาสับมะละกอก่อน สับมะฮุ่งก่อนเนาะจ้ะหน่อไม้กำลังต้มอยู่เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยจะให้เบิ่งหน่อไม้ต้ม นี่หน่อไม้กำลังต้มเนาะจ้ะเนาะ ต้มหน่อไม้อยู่ ป้าอ้อยอยากกินซุปเนาะค่ะ ว่าจะซุปกิน ซุปแซ่บๆแต่ไม่ได้ไปตลาดดอก มี ของผักชีในตู้เย็นอยู่นิดนึง แล้วก็จะซอยหอมแดงใส่เอาเนาะจ้ะ ซอยซอยหอมหัวใหญ่หอมแดงใส่ แซ่บคือเก่าเนาะจ้ะ ถ้าเราคิดอยากแซ่บเบิด ฟดลวกๆอยู่ เดี๋ยวพ่อจะซับมะละกอให้เสร็จแล้วจ้ะ นี่มะละกอ พ่อจะซับแล้วก็จะใส่กล่องในตู้เย็นเนาะจ้ะ ใส่กล่องไว้ในตู้เย็น มะละกอนี่ก็กรอบเลยจ้ะเนี่ย สับไปเสร็จแล้วสองลูกกรอบๆเส้นมันงามๆเลยเนาะค่ะ มะละกอต้นมันโค่นลงน้ำจ้ะ เชฟอ้วนก็เลยเสียดายลูกมันก็เลยตัดเอาลำตัดเอาต้นมันแล้วลากเข้ามาเนาะจ้ะ แล้วก็เก็บเอาลูกมัน เดี๋ยวพ่อจะซับ ขอซับแป๊บนึงเนาะจ้ะ นี่จ้า สับเสร็จแล้วพ่อก็เอาใส่กล่องเนาะจ้ะเนาะ เอาใส่กล่อง ส่วนอันนี้ป้าอ้อยก็จะตำ อันนี้ป้าอ้อยก็เอาใส่กล่องไว้เนาะค่ะเนาะ โฟกัสบ่ เวลาอยากตำก็เอาออกมาตำเลยเนาะจ้ะ ใส่กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ไว้ตำ ป้าอ้อยหาฝากล่อง ล้างอยู่ได้มื้อเช้านี่ ไว้มองได้บุ อยู่ข้างในคุณบ่ เดี๋ยวมาตำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ส้มตำกิน พริกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเม็ด หก เจ็ด แปด สิบ พริกสิบเม็ดเนาะจ้ะ ใส่พริกสิบเม็ดพอ จะเผ็ดไปไหม ถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะจะตำส้มป้อยลองตำแบบบ่เผ็ดแล้วมันก็บ่แซ่บ สิบสองเม็ด ใส่สิบสองเม็ดพอ อืมจ้ะ ป้าอ้อยตำพริกก่อนเนาะค่ะเนาะ กลัวมันกระเด็น มือถือกล้องมันก็จะส่ายเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้ะอดเอาเด้อจ้ะ เอฟ ซี จ้ะ เผ็ดบ่เนาะ ป้าอ้อยก็จะใส่น้ำตาลจักหน่อย ตัดน้ำตาลหนึ่งช้อน ตาลทราย อ่ะ ลืมกดเมื่อกี้ใส่น้ำปลาไปแล้วนะจ๊ะ น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาร้าหนึ่ง นิดสองเพราะจะว่าเพราะว่าป้าอ้อยจะผสมสองอันเนาะจ๊ะ ผสมน้ำปลาร้าสองอย่าง ผสมน้ำปลาร้าโหน่งลงไปด้วย ปลาร้าโหน่ง ปลาร้าอันนี้มันหวานต้องใส่น้อยๆหวานนัวโหน่ง ใส่น้อยๆก็นัวแล้วนะ อืม มะนาว ใส่มะนาวลงไปเพราะอ้อยมักเปรี้ยวเพราะว่า นึกอยากกินของเปรี้ยวๆนะจ๊ะ ก็เลยตำส้มตำกินมะนาวลงไปพอ แซ่บ ไปลองชิมดู นั่น นัวมาก ปลาร้าอย่างนัวเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาเส้นลงก่อน อืม เอาเส้นลงไปได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่ามันนัวแล้วโอเคแล้ว แล้วเราก็มายั่วยั่วยั่วกัน กล่องทราย เยาะแฮงบ่ได้กล้องสาย เยาะค่อยๆ เป็นตาแซ่บบ่คะ ว่า อู้มาเด้อมากินนำกันกับป้าอ้อยเด้อจ้า กินกับขนมจีนเนาะจ้าป้าอ้อยซื้อขนมจีนมา ซื้อมาไว้แต่เมื่อคืนนี่เมื่อวาน เมื่อวานนี้เข้าตลาดชิมเหมือนกันเด้อ อืมอร่อยมากจ้า นัว แซ่บมาก อืม ถ้ามีปูนาดองเนาะจ้ะ ใส่คือสิหอม แห้งสิแซ่บ ตำบักหุ่งก็ขึ้นฮอดยายจัน <coughs> ตำบักหุ่งแบบนั้นให้แม่กินแหน่นะนางว่าติตอนเพิ่นมาอยู่นำ แบบใดซั่นดอกป้าอ้อยว่าตำคือมื้อนั่นเด้เพิ่นว่ากินกับขนมจีน แซ่บๆเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วก็จะโรยด้วยเม็ดกระถินเดี๋ยวตักใส่จานก่อน นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โรยหมากกระถินเม็ดกระถินป้าอ้อยจะดำเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าแกะใส่ตู้เย็นไว้ตั้งดุนแล้วจ้ะ แต่มันก็กินได้เนาะจ้ะเนาะมันช้ำก็บ่เป็นหยังเขาใส่ตู้เย็นไว้อืม โรยด้วยเม็ดกระถินอร่อยอร่อยจ้ะ กินกับขนมจีน มาเด้อจ้ากินนำกัน เอฟ ซี ทุกคน ส่วนตอนเย็นป้าอ้อยก็จังเสร็จซุปหน่อไม้นะจ้าต้มเสร็จแล้ว อืมซูมคักๆซูมสัดๆ <laughs> เม็ดกระถินแช่ตู้เย็นไว้สองอาทิตย์แล้วมั้งจ้ะแต่ก็กินได้ข้างในมันบ่เป็นหยัง อืมข้างในมันยังเขียวๆดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ กินกับสตอยังสิแซ่บเนาะจ้ะ จะเสียดายไม่มีสตอก็กินกระถินแทนเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้มากินนำกัน แซ่บๆนัวๆยั่วๆ กินกับข้าวปุ้นน้ำนัวนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีค่ะอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้า เดี๋ยวถ้ากลับไปอยู่บ้านจังสิจัดคลิป กินตำบักหุ่งแบบนี้แซ่บๆนัวๆกับแม่จันลาเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า